เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดกระบี่นะครับฝ่ายปกครองตำรวจอสได้ส่วนที่กำลังออกตรวจสถานบันเทิงพร้อมกำชับมาตรการเข้มนะครับจังหวัดกระบี่ก็มีการปล่อยแถวกำลังตำรวจฝ่ายปกครองและอสเพื่อดูแลความเรียบร้อยให้คำแนะนำผู้ประกอบการในตัวเมืองกระบี่โดยเจ้าหน้าที่ได้พูดคุยเน้นย้ำมาตรการตามที่สบคกำหนดนะครับเช่นเวลาเปิดปิดสถานบันเทิงการจำหน่ายและบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่เกินเที่ยงคืนงดใช้แก้วน้ำร่วมกันการแสดงผลการฉีดวัคซีนทั้งพนักงานและผู้ใช้บริการซึ่งผู้ประกอบการต่างให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีครับ
ผู้ประกอบการรายหนึ่งนะคะก็บอกว่าการที่สบคอนุญาตให้เปิดผับบาร์คาราโอเกะถือเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะพนักงานรอคอยมานานทำให้เกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้นยืนยันพร้อมปฏิบัติตามมาตรการมีการประชุมสร้างความเข้าใจให้พนักงานทุกคนตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามามากขึ้นโดยเฉพาะอินเดียและยุโรปคาดว่าลูกค้าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดกระบี่ให้ค่อยๆฟื้นตัวและมีเงินสะพัดมากขึ้นค่ะ